สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหัวข้อเรื่อง สิบ ประเภทวีแกนนะคะ ว่ามีแบบไหนบ้างนะ ค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ Dietary Vegan นะคะ ก็คือไม่กินนม ไม่กินเนื้อ ไม่กินไข่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เขาเนี่ยยังใช้ผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะคะ หมายถึงว่าเสื้อผ้าหรือโบดังจากสัตว์อยู่นะคะนะ ค่ะ แล้วก็วีแกนประเภทที่สองนะคะ เรียกว่า Ethical Vegan นะคะ ก็คือไม่กินเนื้อ ไม่กินนม ไม่กินไข่ และหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทุกชนิดนะคะ เนาะ เสื้อผ้าด้วยนะคะ แล้วก็วีแกนแบบที่สาม เรียกว่า Green Vegan นะคะ ก็จะคล้ายๆกับวีแกนก่อนหน้านี้นะคะ ที่เรียกว่า Ethical Vegan นะคะ แต่เหตุผลในการทานต่างกัน Green Vegan นะคะ ต้องการกินวีแกนเพื่อลด carbon footprint นะคะ ลดการปลดปล่อยคาร์บอนออกมานะ ค่ะ วีแกนชนิดที่สี่นะคะ ก็คือ Raw Vegan นะคะ อันนี้จะเป็นวีแกนที่จะ strict นะคะว่าจะกินอาหารจากพืชนะ ก็คือไม่กินเนื้อนมสัตว์ไข่อะไรเงี้ย คือไม่กินอยู่แล้วล่ะ แต่หมายถึงว่าจะปรุงอาหารเนี่ยในอุณหภูมิที่ต่ำนะคะ กว่า หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ฟาเรนไฮต์เนาะ ค่ะ จะไม่กินอุณหภูมิที่สูงกว่านี้นะคะ วีแกนแบบที่ห้าคือ plant-based vegan นะคะ ก็จะไม่กินเนื้อสัตว์ ไม่กินนม ไม่กินไข่ และอาหารที่ผ่านกระบวนการนะคะ post processed form อ่า processed form นะคะ ก็คือพวกแช่แข็งไม่กินนะ วีแกนแบบที่หกนะคะ อันนี้ค่อนข้างแปลกนะ อันนี้เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน วี บี หก จะเป็นวีแกนที่ strict ว่าก่อนหกโมงเย็นจะกินวีแกนแบบ strict หลังหกโมงเย็นก็คือปรับกินอาหารได้ตามที่ต้องการนะคะ ก็คือจะกินอะไรก็ได้เนาะ ค่ะ แล้วก็มาวีแกนชนิดที่เจ็ดก็คือ Paris Vegan นะคะ ก็คือเป็นวีแกนแหละในชีวิตประจำวันเป็นวีแกน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไปดินเนอร์ หรือไปแบบสังสรรค์พบครอบครัวก็จะเป็น vegetarian ก็คือเป็นมังสวิรัตินะคะ วีแกนแบบที่แปดคือ weekday weekend vegan นะคะ ก็คือจะเลือกวันใดวันหนึ่งเพื่อมาเป็นวีแกนนะค่ะ พูดแบบง่ายๆเนาะ วีแกนแบบที่เก้า Vegetarian Vegan นะคะ ไม่กินเนื้อนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงนมไข่นะคะ เท่าที่ทำได้นะ คือไม่กินเนื้อเด็ดขาด แต่ก็จะพยายามหลีกเลี่ยงนมไข่เท่าที่ทำได้ แบบที่สิบนะคะ ก็คือ Travel Vegan นะคะ ก็คือจะกินวีแกนในชีวิตประจำวันนี่แหละ แต่เมื่อไหร่ที่ไปท่องเที่ยวก็จะกินอาหารท้องถิ่นนะคะ เนาะ ค่ะ ก็มีทั้งหมด สิบ ชนิดด้วยกันนะคะ คร่าวๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก เนลิมารี ดอท คอม นะคะ ถ้ามีโอกาสนะจะมาทำข้อมูลเกี่ยวกับวีแกนกับมังสวิรัติเพิ่มเติมนะคะ